ตัวอย่าง ให้ เวกเตอร์ A เท่ากับ 2i บวก 4j บวก k เวกเตอร์ B เท่ากับ 3i ลบ 5j บวก 3k และ เวกเตอร์ C เท่ากับลบ i ลบ 3j บวก 7k ถ้ากำหนดให้เวกเตอร์ d เท่ากับ เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B ลบเวกเตอร์ C จงหา unit vector ก็คือเวกเตอร์1หน่วย unit vector ของเวกเตอร์ d และ direction cosine หรือ cosine บอกทิศ หรือนะฮะเราเรียกว่า cosine บอกทิศ ของ เวกเตอร์ d เรียกว่า cosine บอกทิศ วิธีทำ จากโจทย์ก็คือเขาบอกว่าเวกเตอร์ d เท่ากับเวกเตอร์ a บวกเวกเตอร์ b แล้วก็ลบเวกเตอร์ c อันนี้คือลบเวกเตอร์ c แต่โจทย์กำหนดให้คือโจทย์คือตัวนี้อันนี้คือบวก c เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลบ c ก็ให้กลับเครื่องหมาย จากลบเป็นบวกก็จะได้เวกเตอร์บวก เวกเตอร์ลบ c นี่คือโจทย์ให้นะครับโจทย์ให้เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่าเวกเตอร์ d ก็จะมีค่าเท่ากับ 2i บวก 4j บวก 1k บวกกับเวกเตอร์ b 3i ลบ 5j บวก 3k แล้วก็บวกด้วยเรากลับทิศของเวกเตอร์ลบก็คือ i บวก 3j บวก 7k การบวกเวกเตอร์ก็คือคุณเอาค่าบนแกนนะฮะมาบวกลบกันก็คือ i ก็คือแกน x ก็ค่าเฉพาะแกนมาบวกกันก่อนนี่คือเวกเตอร์บนแกน x ก็คือคุณก็จะได้ออกมาก็จะมีค่าบนแกน x ก่อนก็คือ 2i บวก 3i บวก i มารวมกันอย่างนี้ก่อนครับแล้วก็บวกด้วยค่าบนแกน y 4j ลบ 5j แล้วก็บวก 3j แล้วก็บวกด้วยค่าบนแกน z ก็คือ k บวก 3k บวก 7k อ๋อตรงนี้ผิดแล้วตรงนี้ต้องเป็นลบเพราะกลับทิศ ตัวนี้ต้องเป็นลบนะครับจากบวกบวกเป็นลบตรงนี้ก็ได้เป็นลบ เครื่องหมาย เป็นลบ ก็เมื่อกี้ข้างบนเมื่อกี้นะตรงนี้เครื่องหมาย ลบเป็นบวกลบเป็นบวกบวกเป็นลบ เพราะเป็นเวกเตอร์ลบ4พันคำตอบที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 6i บวก 2j แล้วก็ลบ 3k อันนี้เราเรียกว่าเวกเตอร์ d 6 ก็คือขนาด ของเวกเตอร์ d ขนาด บนแกน x มันจะบอกให้เรียบร้อยส่วนเลข 2 ก็คือขนาด ของเวกเตอร์ d บนแกน y ส่วน 3 ก็คือขนาด ของเวกเตอร์ d บนแกนลบ z เวกเตอร์ d จะบอกให้หมดเพราะฉะนั้นเขาให้หา unit vector ก็จะมีค่าจากนิยามของ unit vector เรากำหนดก่อนให้ d ให้ d เล็ก เรากำหนดนะแทน เวกเตอร์1หน่วย ของเวกเตอร์ d คุณก็จะได้ unit vector ก็จะมีค่าเท่ากับ เวกเตอร์หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ เวกเตอร์ d ก็จะมีค่าเท่ากับ 6i บวก 2j ลบ 3k หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ d ขนาดก็คือ square root 6กำลังสองบวก2กำลังสอง บวกลบ3กำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ 6i บวก 2j ลบ 3k หารด้วย 7 หรือมีค่าเท่ากับ 0.86i บวก 0.29j ลบ 0.43k ต่อไปโคไซน์บอกทิศ หรือ direction cosine direction cosine ของเวกเตอร์ d direction cosine ก็คือ cos theta x เท่ากับ d บนแกน x หารด้วย d d บนแกน x ก็คือ6ส่วน7 cos theta y ก็คือ d บนแกน y หารด้วย d เท่ากับ2ส่วน7 cos theta z ก็เท่ากับ dz หารด้วย d d บนแกน z ก็คือลบ3ส่วน7ลบ3 4ลบ3 2ลบ3มาจากไหนเอา6 2ลบ3ก็คือจากเวกเตอร์ d มาจากเวกเตอร์ d ที่เราได้เวกเตอร์ d ก็คือ 6i บวก 2j ลบ 3k นี่คือค่าเวกเตอร์ d ขนาดบนแกน x ขนาดบนแกน y ขนาดบนแกน z ขนาด ก็คือ square root นี่คือขนาดของ d บนแกน x ยกกำลังสองขนาดของ d บนแกน y บวกด้วยขนาดของ d บนแกน y ยกกำลังสองบวกด้วยขนาดของ d บนแกน z ยกกำลังสอง